ตรงนี้จ่ายสั้นๆให้กับกาก้าคืนซีดานให้โรนัลโดพลิกยิงจบเลยครับไปเองได้ที่คีโรนัลโดลูกนี้ใส่สกอร์เลยครับ 1-0
ผลิตพื้นที่มีกดด้วยซ้ายแล้ว 1-0 เลยครับ
2เป็นของบาโถ9อีกครั้งหนึ่งดีลูกนี้
โอ้โห
ไปเลยครับ 2-2
ลุดกุลิตคืนยูเซบิโอ
ในกรอบเขตโทษยกมาและมีโอกาสจบโอ้โหจังหวะนี้ดูครับ
กุลิตพลิกได้กุลิตเสาแรก 3-1 ไปเลย
เปิดมาแล้วก็เลวานดอฟสกี้